เนี่ยเขาก็ไปซื้อที่ดินนะครับเพื่อพัฒนาโครงการรอในระยะปีการพัฒนาที่สูงกว่าคนอื่น ก็เป็นการ take risk ที่มีความเสี่ยงไม่ได้เยอะเพราะว่าที่ดินในเมืองไทยตอนนี้ราคายังไม่ได้ลงนะครับยังเพิ่มขึ้นอยู่เล็กๆแม้ว่าจะขึ้นน้อยกว่าในอดีตก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเองแสนสิริก็เลยดูมีความครบเครื่องมากกว่า developer อื่นครับคุณยุทธนาครับ
ครับนะนี่คือจุดแข็งของแสนสิรินะครับหลักๆก็คือแบรนด์แข็งแรง แล้วก็เป็นผู้นำ Product สินค้าใหม่ๆแล้วก็ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยโดยคุณโจ้สรพงษ์เลือกแสนสิริเป็นหุ้นเด่น top pick ตัวแรกของกลุ่มอสังหา แนะนำซื้อแสนสิรินะครับคาดการ Dividend Yield ทั้งปีของแสนสิริปีนี้เท่าไหร่ครับคุณโจ้ครับ
ครับ Dividend Yield อยู่ที่ 9% ครับ
เป้าพื้นฐานกลางปีหน้า2บาทกับอีก6สตางค์